เห็ดไม่ออกจ้า เมื่อวานไม่ได้มา วันนี้มา เกลี้ยงเลยเพื่อน เข้ามาหาไปไปกินเหมือนกัน ไม่มีเลย เนี่ย ถ้าใครจะเอจะมาเก็บหอยเนี่ย อุ้ยหอยเพียบเลย เนี่ย น้ำขึ้นหอยขึ้นนะเพื่อนนี่ เนี่ยหอย หอยจุ๊บแจง นี่ ลุงหมายถามอยู่ว่าไม่มีหอยจุ๊บแจงหรอว่าเนี่ย ไม่ได้ชวนลุงหมายมาเก็บ เก็บสักหม้อหนึ่ง อืม งามเลยเพื่อน ต้องเดินเดินเก็บเอตามต้นไม้ น้ำพอน้ำท่วมขึ้นท่วมเขาอะเขาก็จะขึ้นตามต้นไม้ หนีน้ำมาเพื่อน เราไม่ลงไปบูทเรามันแตกเปียก บรรยากาศ โอ้ย คลุมผ้ามาอย่างดีฮ้อน บรรยากาศป่าเห็ดเฮา โอ้ย หอยจุ๊บแจง หอยจุ๊บแจง แกงอร่อยพูดน่ะ หอยชนิดนี้มันจะขึ้นอยู่ตามต้นไม้เด้อเพื่อนพี่ เห็นบ่มองเห็นบ่พี่ ขึ้นสูง เพิ่นเพิ่นหนีน้ำ เพิ่นบ่มักน้ำดอก เพิ่นมักน้ำแฉะแฉะ ถ้าน้ำขึ้นสูงเพิ่นจะขึ้นอยู่นำต้นไม้ นี่ หลายหน่วยอยู่เด้ แต่เฮาย่างเก็บนะคราวเดียว คราวเดียวก็ได้เป็นหม้อแล้ว เก็บบ่ได้ดอกเดี๋ยวสิพาโทรศัพท์ล่ม เห็นบ่ เห็นบ่เพิ่นจับนี่ หอยจุ๊บแจง พูน ขึ้นตรงมงเต็งเม็งอยู่ ต้องไอหาอันถุงผ้าเขียวคาดเอว คาดเอวแล้วก็ย่างลุยน้ำหาแบบนี้เพื่อนนี่ เพิ่นก็สิเกาะอยู่นำต้นไม้เห็นบ่นี่ นี่ ทางนี้เขาเจ้าก็นิยมแกงอยู่เด้เพื่อนๆนี่ แกงแซ่บ แต่ก็กินได้หั้นบ่ได้กิน บ่กินดู มาหาเห็ดก็บ่ได้เพื่อน ไปได้เห็ดอันเหลืองที่เราเอาเมื่อวานนี่ มื้อก่อนนี่ ได้มาหน่อยหนึ่ง ไปเลยกลับเลย เก็บให้เบิ่งเบิ่งซื่อๆได้นี่บ่ทันได้เอา เพราะว่าบ่มีหมู่ เก็บ เก็บก็ต้องตั้งใจเก็บดีดีๆให้ได้จักสองถ้วยพอดี แกงใส่บักอื้อ แกงใส่บักอื้อแซ่บๆเพื่อนๆนี่ ไปแล้ว บรรยากาศ ป่าโกงกางเฮาเย็น เย็น เย็นสบายเลย เย็นอีหลี เอ้าหอยก็สิเอาว่านไว้นี่แหละให้เพิ่นขึ้น นำต้นไม้ ย่างเก็บอีหลีก็สิได้อยู่เพื่อน ไปแล้วกลับบ้านแล้วจ้ะ เห็ดไม่ เห็ดออกตาหังเพื่อนมาเก็บเบิดแล้ว บ่เหลือแม้กระทั่งดอกหน่อยนี่ ได้มาหน่อยหนึ่งเฒ่าๆไปลวกตืมกัน บ่เห็นมีดอกน้อยขึ้นอีกสงสัยจะเบิดแล้วล่ะเพื่อน บ่ออก คันแม่นอัน ฝนเซาตกก็สิเซาออกอะล่ะ โอ้ย ตาอ่อนซอน ตาอ่อนซอนป่าโกงกางมันงามหลาย เย็นสบายอีหลีเพื่อนเอ้ย อยู่ในป่าโกงกางนี่ มึง เบิ่งหอย มึงหอยหน่วยนี่ โอ้ย งามคัก เพิ่นจะหนีน้ำเด้อหอยชนิดนี้เพื่อน พุ่นตรงมงเต็งเม็งอยู่พุ่นเห็นบ่ จับตรงมงอยู่พุ่น มองเห็นหลายโตอยู่ <laughs> มองเห็นหลายโตอยู่พุ่นพูนโตหนึ่งอยู่ข้างบนพุ่นเห็นปะ <laughs> อ่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละ